กลัวอะไรกัน มานอนตรงนี้กลัวอะไรกัน ฮะ พอได้ยินเสียงแม่ถึงพากันลุก หนีมานอนตรงนี้กันหมดเลยกลัวอะไรลูกกลัวมากกลัวไม่ ฮะ กลัวอะไร มีอะไรให้กลัว ไหนดูซิมีอะไรให้กลัว โอ๊ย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 อย่าดันลูกมีอะไรให้กลัว เออกลัวกลัวมากเลยกลัวมากเลย กลัวมากกลัวมาก เออเออรู้แล้วรู้แล้วลูกรู้แล้วรู้แล้วโอ้กลัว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 โอ้ยกลัว กลัวผู้ยิ่งใหญ่นะคะ บ้านเราจะมีผู้ยิ่งใหญ่ ทำให้หมากลัวได้นะคะ ผู้ยิ่งใหญ่ของเราอ่ะหมากลัวมากเลย กลัวมากเลย นี่ไงผู้ยิ่งใหญ่ของเรา <laughs> นี่ไงอืม ผู้ยิ่งใหญ่ของเราคือข้าวสวยข้าวสวยมาทางนี้พวกนี้ไปนอนทางโน้นหมดเลยเมื่อกี้ อืม กลัวใช่ไหมกลัวข้าวสวยใช่ไหม ฮะเมื่อกี้กลัวข้าวสวยกันใช่ไหม <laughs> รู้ไปเลยรู้ไปรู้ไปรู้ไป รู้ไป เดี๋ยวเจอข้าวสวยตบ ข้าวสวยตบเอานะ ไปโน่นละ ไม่เคยกลัวใครนี่เขามาจากครัวนะเนี่ยเดินมาจากครัวเดินมาจากที่เขานอนอยู่กับกับวิเศษอ่ะ นี่เดินผ่านไปเฉย สวย เก่งขนาดนั้นเชียว ฮะ สวย เก่งขนาดนั้นเชียวเหรอ โอ้โห นอนสบายเลย ฮะ นอนเกียกกิ้งสบายเลย อืม เฉยไม่กลัวใครเลยใช่ไหมคะ ไม่กลัวใครเลยใช่ไหมคะลูก อ๋อพวกเขาต้องกลัวสวยใช่ไหม ฮะอ่า อ่าอย่าทำเป็นเห่าทำเป็นเห่าพอแม่มาทำเป็นเห่าตอนแม่ไม่มานี่คือพากันหนีไปนอนที่อื่นหมด พอแม่มาทำเป็นเก่งใส่ข้าวสวย รู้เนี่ยเนี่ย ทำเป็นเก่งใส่ข้าวสวยใช่ไหมคะไปสวยไปไปเดินมานี้มามา เดินมาหาแม่ไปเร็ว สวยเดินมา เดินมาหาแม่ มาอ่าเดินเดิน เดินมา ไปเร็ว <laughs> ไปไหม ไปไหมคะ เก่งจริงอ่ะไปทางโน้นไปไปทางโน้นไป อ่ะมาทางนี้ มาเดินเล่นทางนี้ อ่ะเดินเร็วเดิน เดินลูก สวยเก่งเดินนะลูก ขา ระวังพี่โป้ระวังพี่โป้โป้โป้อย่าล้มทับโป้อย่าล้มทับ เมื่อวานโป้โดนตบไปแล้วทีนึง เจอข้าวสวยตบไปแล้วเมื่อวานนี้พี่โป้ เดินโซซัสโซเซไปใกล้ข้าวสวยข้าวสวยตบเอาซะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะสวย โป้ไปห่างๆโป้ไปห่างๆลูก อย่ามาใกล้ ห้ามมาใกล้ข้าวสวยนะ สวยมา สวยหาแม่ทางนี้เดินมา เร็วเดินมา อืมได้ของเล่นมาใหม่ สั่งที่ลับเล็บแบบนี้มาให้ นี่ถ้าไหนสนใจก็ไปซื้อที่กดที่ตะกร้าได้นะคะ นี่ใช้ดีนะ นี่นี่นี่ลับเล็บได้ดีมากๆเลยนะคะไปกดที่ตะกร้าที่แอป TikTok ได้นะคะช่องปองปอนลูกแม่เกียงนะคะแม่เกียงปักตะกร้าไว้นะ กดไปให้ลูกๆเล่นกันนะคะ ห้องนี้ โอ้ทำความสะอาด ทำความสะอาดให้กับลูกๆ อืม ต้องถู ให้สะอาดครับ เด็กๆหลบนะหลบนะทำความสะอาดก่อน ขอบคุณครับสิลูกขอบคุณครับทำความสะอาดให้พวกหนูครับ เล่นกัน ดู ออกมากัน
บ่เหลียวเบิ่ง
เพชร เพชรโอ้โห เพชรขึ้นได้ยังไงลูกฮะเพชรเอ้ยเก่งมากเลยขึ้นได้ยังไงเนี่ยลูก <laughs> กายกรรมเหรอฮะเก่งมากเลย เพชรเก่งที่สุดเลยลูก โอ้ยดู ชอบมากเลยเนี่ย